หนึ่งสองสาม
วันนี้ผมจะพาลูกค้ามาอัปเดตงานภายใน Auto Club ของเรานะครับ ภายในห้องห้องนี้จะมี Ford Ranger ตัว Wildtrak ทั้งหมด สาม คันนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละคันนะครับมีสเปคแตกต่างกันออกไปนะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งตัวฟิล์มใสกันรอยที่เป็นตัวชุดกันชนหน้าและฝากระโปรงนะครับ แล้วก็รอบคันจะเป็นตัวฟิล์มกรองแสงนะครับ ฟิล์มกรองแสงลูกค้าติดเป็นตัว สาม เอ็ม Crystalline นะครับ คันนี้ครบระยะในการที่เข้ามาเช็คระยะของตัวฟิล์มกรองแสงแล้วก็ตัวฟิล์มใสกันรอยนะครับ คันต่อมาก็คือในส่วนของ Ford Ranger ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด คันนี้ติดเป็นตัวฟิล์มกรองแสงตัวพรีเมียมของเรานะครับ ทั้ง สอง รุ่นจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ก็คือ Ford Ranger ตัว Wildtrak แต่จะมีความแตกต่างเรื่องของตัวสเปคนิดนึง ทั้ง สอง รุ่นจะเป็นตัวแค่เทอร์โบเดี่ยวนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ตัวต่อมานะครับ จะเป็นตัวรุ่นท็อปสุดในรุ่นของ Ford Ranger ตัว Wildtrak นะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่คูณสี่ ตัว สิบ สปีด ก็คือเกียร์ สิบ สปีด นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตรต่อนาที นั่นหมายถึงว่าตัวนี้จะให้พละกำลังมากกว่าทั้ง สอง รุ่นที่ผมแนะนำมานะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งตัวฟิล์มใสกันรอยนะครับ Paint Protection Film กันชนหน้าแล้วก็ฝากระโปรงนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงรอบคันนะครับ ตัวฟิล์มกรองแสงลูกค้าเลือกเป็นตัว Magnus Pro ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของเรานะครับ ทั้ง สาม คันนะครับ ไว้วางใจ Auto Club ของเราให้เราดูแลนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาศูนย์บริการดีๆนะครับ เข้ามาที่ Auto Club ของเราได้ สอบถามรายละเอียด เรามีบริการตั้งแต่ฟิล์มใสกันรอยนะครับ เคลือบเซรามิก ฟิล์มกรองแสง แล้วก็ชุดแต่งต่างๆ วันนี้มีเพียงเท่านี้ในส่วนของรีวิว Ford Ranger อ่า Wildtrak ทั้ง สาม รุ่นครับ ขอบคุณมากครับ